ร้อยโทสาชัยไพศาล มากระทำพิธีปลูกป่าโครงการเฉลิมพระเกียรติ
เรียน รองผู้ ขอขอบคุณท่านประธานเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในว่าซึ่งดำเนินการโดยส่วนราชการ สถานศึกษา ต่าง ในพื้นที่อำเภอเกษตรร่วมการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติดำเนินการ3 ปี ปีละ120 ไร่ ปีนี้ จะดำเนินการปลูกป่าครั้งที่3องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเป้า เทศ
ที่จะตามมา จากที่เราได้ร่วมกิจกรรม ในวันนี้ แม้ว่า ท่านหัวหน้าส่วนราชการหรือผู้แทนก็ตาม ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
เสร็จหรือยังลูก โอ้เก่งเก่งเก่ง